พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง โปรดทรงเสด็จลงมา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้นะครับได้รับพัสดุจากไปรษณีย์กล่องหนึ่งนะครับขอบคุณพระเจ้าเปิดดูข้างในก็มีความรู้สึกชื่นใจนะครับคุณผู้ฟังได้กรุณาเขียนการ์ดอวยพรและส่งความระลึกถึงมาให้และได้ให้คำอธิษฐาน ด้วยความห่วงใยในเรื่องของสุขภาพร่างกายสวัสดิภาพของตัวผู้รับใช้พระเจ้าของผู้จัดทำรายการเองนะครับขอบคุณพระเจ้าและนอกจากนั้นนะครับในกล่องก็มีขนมเปี๊ยะกล่องใหญ่จากแชงการีล่าส่งมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับความห่วงใยความระลึกถึงที่มีต่อทางทีมงานของเราต่อการรับใช้ในพันธกิจต่างๆตลอดมานะครับขอองค์พระผู้เป็นเจ้าตอบสนองในความตั้งใจในเจตนาในน้ำจิตน้ำใจสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ส่งของมาในวันนี้และมีพี่น้องคุณผู้ฟังอีกหลายท่านครับที่ได้กรุณาถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อสนับสนุนเป็นค่าอาหารให้กับลูกๆในพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในช่วงที่เรียนออนไลน์ในช่วงที่อยู่ในภาวะวิกฤตของการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่าพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาให้เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปในเร็ววันนะครับและขอพระเจ้าเมตตาอำนวยพระพรแก่คุณผู้ฟังแก่พี่น้องทุกท่านที่ห่วงใยและระลึกถึงพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับที่ได้มีส่วนถวายทรัพย์ก็ดีส่งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเข้ามาสนับสนุนพันธกิจนี้อย่างต่อเนื่องนะครับมีพี่น้องหลายท่านถวายทรัพย์เข้ามาและก็ไม่ได้แจ้งว่าท่านมีส่วนในการถวายแต่เมื่อเรานำบัญชีธนาคารไปเช็คดู เราก็เห็นว่ามีการถวายเข้ามานะครับทุกบาททุกสตังค์ที่ได้ถวายเข้ามานั้นพระเจ้าทรงรับรู้รับทราบเจตนาในหัวจิตหัวใจของท่านนะครับขอบำเหน็จพระพรจากพระเจ้านั้นได้เป็นของทุกท่านที่ได้ระลึกถึงและมีส่วนไม่ว่าจะมากจะน้อยนั้นอยู่ที่น้ำใจอยู่ที่ความตั้งใจของท่านบำเหน็จพระพรของพระเจ้าไม่ได้มีจำกัดการอวยพรของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราถวายมากน้อยแค่ไหนเราทำดีแค่ไหนแต่พระเจ้ารักเราทุกคนและพระเจ้าจะตอบแทนทุกสิ่งที่เราทั้งหลายให้กับพันธกิจของพระเจ้าให้กับผู้เล็กน้อยเหมือนกับการให้กับพระเจ้าได้ทรงยืมพระองค์จะไม่ทรงเพิกเฉยไม่ละเลยความตั้งใจของเราแน่นอนขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่64นะครับซึ่งเราจะต้องย้อนเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่63ได้กล่าวเอาไว้ถึงเหตุการณ์ที่บาบิโลนนั้นได้โจมตีกรุงเยรูซาเล็มเป็นครั้งสุดท้าย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยชนชาติเอโดมเขาได้มีการกระทำลงมือทำการอย่างใจจืดใจดำนะครับโหดร้ายเขาได้เข้ามาซ้ำเติมคนอิสราเอลอย่างลิงโลดอย่างกระเหี้ยนกระหือเหี้ยมโหดจริงๆเขามุ่งหวังที่จะกวาดล้างชนชาติอิสราเอลไม่ให้เหลือแม้แต่ซากคุณผู้ฟังครับเพราะเหตุนี้เองผู้เผยพระวจนะจึงได้มีโอกาสประกาศว่าเอโดมจะถูกพระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษอย่างหนัก เอโดมที่ท่านอิสยาห์ได้กล่าวถึงในพระธรรมอิสยาห์บทที่63นี้คงจะมีความหมายกว้างกว่าชนชาติเอโดมเท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์หมายถึงศัตรูทั้งสิ้นของประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งก็เปรียบเหมือนศัตรูขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับซึ่งภาพการเผยพระวจนะของอิสยาห์นั้นการแก้แค้นของพระเจ้าที่มีต่อเอโดมเป็นภาพที่อิสยาห์ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายสีแดงเดินมาจากเมืองเอโดมจึงถามว่าท่านเป็นใครผู้นั้นตอบว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงลงโทษศัตรู แต่ช่วยกู้พลไพร่ของพระองค์ อิสยาห์จึงถามพระองค์ว่า เหตุใดเครื่องทรงของพระองค์จึงแดงก่ำ พระองค์ตรัสตอบว่า เครื่องทรงนั้นเปื้อนเลือดของศัตรูที่ถูกฆ่า ภาพของผลองุ่นที่ถูกย่ำให้ได้เหล้าองุ่น เป็นภาพพจน์เหมือนกับภาพเลือดของคนบาปที่ไหลเจิ่งนองไปทั่วโลกเมื่อพระเจ้าได้ลงโทษด้วยพระพิโรธอันบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะพิพากษาลงโทษเช่นนี้ได้ เพราะพระองค์เท่านั้นที่บริสุทธิ์แท้และทรงฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับ อิสยาห์ได้อธิษฐานเพื่อประชากรของพระเจ้า ที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานทุกข์เข็ญในบาบิโลน แต่ว่าก่อนอื่นนั้น เขาได้กล่าวถึงกิจการที่เต็มไปด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าในอดีตกาล อิสราเอลนั้นถือได้ว่าเป็นพลไพร่ของพระเจ้า จึงได้รับพระกรุณาโดยพระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขา ตอนแรกก็ให้พ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์ แต่ว่าพวกเขาได้กบฏต่อพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งพวกเขาเองจึงถูกพระเจ้าลงโทษแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าก็ไม่ได้ทรงทอดทิ้งคนอิสราเอล พระองค์ยังคงช่วยพวกเขาเพราะเห็นแก่พันธสัญญาที่มีต่อบรรพบุรุษของพวกเขา ผู้เผยพระวจนะจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยอิสราเอลในสมัยของโมเสสนั้นก็จะทรงช่วยพวกเขาอีกครั้งหนึ่งโดยจะให้มาช่วยพวกเขาพ้นจากการเป็นทาสพ้นจากการเป็นเชลยในบาบิโลนในคราวนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่ท่านอิสยาห์อธิษฐานวิงวอนพระเจ้าเพื่ออิสราเอลนั้น ท่านรู้ว่าพลไพร่ของพระองค์ได้ประพฤติตัวอย่างน่าละอาย ถ้าหากว่าอับราฮัมและยาโคบผู้เป็นบิดาของอิสราเอลตามสายโลหิต ได้เห็นภาพลูกหลานของพวกเขาตกเป็นเชลย บรรพบุรุษเหล่านั้นคงจะอับอายและคงจะไม่ยอมยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกเขาอีก แต่อิสยาห์ไม่อยากให้พระเจ้าผู้เป็นพระบิดาบนสวรรค์กระทำเช่นนั้นกับพวกเขา ท่านไม่อยากให้พระเจ้าทรงละทิ้งคนอิสราเอลนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าพระองค์ทรงกำลังจะละทิ้งพวกเขาแล้วจริงๆทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงปล่อยให้บาบิโลนเข้ามาทำลายพระนิเวศ และนำประชากรของพระองค์ไปเป็นเชลยยังดินแดนที่ไม่มีอะไรยืนยันเป็นหมายสำคัญว่าคนเหล่านี้เคยเป็นพลไพร่ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับพระเจ้าได้ทรงช่วยชนชาติของพระองค์อย่างมหัศจรรย์ในสมัยก่อน อิสยาห์จึงหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เห็นพระองค์ทรงกระทำเช่นนั้นอีกครั้งหนึ่ง กับประชากรของพระองค์และหวังจะเห็นบรรดาศัตรูของประชากรของพระองค์ศัตรูของพระเจ้านั้นถูกคว่ำลง คนที่มุ่งหมายจะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพวกเขารู้ว่า พระองค์ทรงช่วยเขาได้ในวิถีทางที่ไม่คาดฝันมาก่อน เวลาพระองค์ทรงตีสอนเขาไม่ขมขื่นใจเพราะเขารู้เต็มอกว่าเขาเองเป็นคนบาปและทำผิดทำบาปจริงๆแม้แต่สิ่งดีที่เขาได้กระทำก็ยังเป็นสิ่งดีที่มีมลทินมีด่างพร้อยปะปนอยู่ด้วยนะครับ บางครั้งพวกเขาก็ลืมพระเจ้า ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่พระองค์ได้ซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ไปจากพวกเขา บรรดาผู้เชื่อต่างก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเขา พระองค์อาจจะตีสอนบุตรที่ทำผิด แต่พระองค์ก็ยังทรงรักเขามากดังนั้นอิสยาห์จึงทูลถามพระเจ้าว่า ความพินาศที่พระองค์ให้มาถึงชาวยิวนั้นยังไม่สาสมยังไม่เพียงพออีกหรือ พระองค์จะไม่ทรงเมตตาเขาอีกหรือ พระองค์จะไม่ทรงยกโทษให้เขาหรือและจะไม่นำเขากลับบ้านเมืองของเขาหรือ คุณผู้ฟังครับเราจะมาอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับที่อิสยาห์ได้บันทึกเอาไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่64นะครับเราจะอ่านตั้งแต่ข้อ1ไปจนถึงข้อที่12นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่64ข้อ1ถึงข้อ12มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โอ ถ้าหากว่าพระองค์ทรงแหวกฟ้าสวรรค์ลงมาได้หนอ เพื่อภูเขาจะสั่นสะเทือนต่อพระพักตร์พระองค์ ดังเมื่อไฟติดกองแขนงไม้ และไฟกระทำให้น้ำเดือด เพื่อให้พระนามของพระองค์เป็นที่รู้จักแก่ปฏิปักษ์ของพระองค์ เพื่อบรรดาประชาชาติจะสะเทือนต่อพระพักตร์พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่น่ากลัวที่พวกข้าพระองค์คาดไม่ถึง พระองค์เสด็จลงมาภูเขาก็หวั่นไหว ต่อพระพักตร์พระองค์ ตั้งแต่เก่าก่อน ไม่มีผู้ใดได้ยินหรือทราบด้วยหู หรือตาได้เห็นพระเจ้าสักองค์นอกเหนือพระองค์ ผู้ทรงกระทำเพื่อบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ พระองค์ทรงพบเขาที่กระทำความชอบธรรมอย่างชื่นบาน บรรดาผู้ที่จำพระองค์ได้ในวิธีการของพระองค์ ดูเถิดพระองค์ทรงกริ้ว และข้าพระองค์ทั้งหลายบาป ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในบาปเป็นเวลานาน และข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดหรือ ข้าพระองค์ทุกคนได้กลายเป็นเหมือนคนที่ไม่สะอาด และการกระทำอันชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งสิ้นเหมือนเสื้อผ้าที่สกปรก ข้าพระองค์ทุกคนเหี่ยวลงอย่างใบไม้ และความบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้พัดพาข้าพระองค์ไปเหมือนลม ไม่มีผู้ใด ร้องทูลต่อพระนามของพระองค์ที่เร้าตนเองให้ยึดพระองค์ไว้ เพราะพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ทั้งหลาย และได้มอบข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในมือของความบาปผิดของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แต่พระองค์ยังทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นดินเหนียว และพระองค์ทรงเป็นช่างปั้น ข้าพระองค์ทุกคนเป็นผลพระหัตถกิจของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงกริ้วนัก และขออย่าทรงจดจำความบาปผิดไว้เป็นนิจ ดูเถิดขอทรงพิเคราะห์ข้าพระองค์ทั้งสิ้นเป็นชนชาติของพระองค์ หัวเมืองบริสุทธิ์ของพระองค์กลายเป็นถิ่นทุรกันดาร สิโยนได้กลายเป็นถิ่นทุรกันดาร เยรูซาเล็มเป็นที่ร้างเปล่า นิเวศอันบริสุทธิ์และงามของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่ซึ่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ ถูกไฟเผาเสียแล้ว และสิ่งอันมีค่าของข้าพระองค์ทั้งสิ้นได้ถูกทิ้งร้าง ข้าแต่พระเจ้า เป็นอย่างนี้แล้ว พระองค์ยังจะทรงยับยั้งพระองค์ไว้หรือ พระองค์จะทรงเงียบอยู่ และข่มใจพวกข้าพระองค์อย่างถึงขนาดหรือ คุณผู้ฟังครับในยุคนี้นะครับมีพี่น้องคริสเตียนจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องคริสเตียนในซีกโลกตะวันตกนะครับพวกเขา มีความรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ความเชื่อของพวกเขาเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งนี้เพราะว่าคริสตจักรเริ่มไม่มีความหมายสำหรับผู้คนและเก้าอี้ในคริสตจักรกำลังนมัสการพระเจ้าแทนผู้คนเพราะคนเริ่มไม่เข้าโบสถ์กันแล้วนะครับซึ่งค่านิยมทางจริยธรรมและศีลธรรมที่เคยหล่อหลอมโดยพระกิตติคุณของพระเจ้ามานานกว่าหลายศตวรรษ ดูเหมือนว่ากำลังถูกละทิ้งไปในช่วงเวลานี้คนหนุ่มคนสาวหันหลังให้กับพระเจ้ากันแล้วนะครับซึ่งมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเราทั้งหลายเราคิดว่าอิสระเสรีภาพจะช่วยให้การนมัสการพระเจ้านั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นคนจะมีโอกาสปรนนิบัติพระเจ้าสะดวกยิ่งขึ้นแต่ตรงกันข้ามเสรีภาพเหล่านี้กลับกลายเป็นศัตรูตัวสำคัญสำหรับคริสตจักรเพราะว่าผู้คนมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะเลิกเชื่อพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้าความรู้วิทยาการความเข้าใจการศึกษาต่างๆมากมายทำให้คนเข้าใจผิดว่าตัวเขาเองเป็นเจ้าโลกและเป็นเจ้าของชีวิตดังนั้นเขาไม่จำเป็นเขาไม่ต้องการพระเจ้าเขาพึ่งพิงกำลังความรู้ความสามารถของพวกเขานี่คือวิกฤตความเชื่อของประเทศที่พัฒนาแล้วเมื่อผู้คนเย็นชาและหันหลังให้กับพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อก่อนประเทศเหล่านี้บรรพบุรุษของพวกเขาได้รับการอวยพรได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าการเติบโตความเชื่อเข้มแข็งมากขึ้นเพราะเขาเอาจริงเอาจังในพระเจ้าแต่วันนี้มีเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะเมตตาพลิกสถานการณ์เปลี่ยนสถานการณ์ให้ฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมตอนนี้นะครับคำอธิษฐานของอิสยาห์นั้นได้สะท้อนประสบการณ์ของเราว่าศัตรูของพระเจ้านั้นเขาไม่รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำไป พระพักตร์ของพระเจ้าถูกซ่อนเอาไว้และไม่มีใครแสวงหาพระองค์ กรุงเยรูซาเล็มและพระวิหารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าและเป็นศูนย์กลางการนมัสการถูกทำลายไป ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับในฐานะผู้เชื่อพระเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าอิสยาห์คงจะมีความคิดเหมือนกับยอห์นและยากอบที่ปรากฏไว้ในพระธรรมลูกาบทที่9ข้อ54เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูกับสาวกของพระองค์เดินผ่านไปในหมู่บ้านของชาวสมาเรียแต่ชาวสมาเรียเหล่านั้นปฏิเสธขับไล่ไม่ต้อนรับพระเยซู ยากอบและยอนได้ทูลขอพระเยซูว่าอยากจะให้ไฟขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากสวรรค์ลงมาทำลายหมู่บ้านนี้เสียให้สิ้นไป บางครั้งเราทั้งหลายก็มีความรู้สึกแบบนี้ไม่แตกต่างกัน แต่ทำไมเมื่อเหตุการณ์ที่พระวิหารของพระเจ้าถูกทำลายทำไมพระเจ้าไม่ลงมือกระทำการใดเลยกับพวกเขาทำไมพระองค์ปล่อยให้พระวิหารจึงถูกทำลาย บางครั้งเราก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอิสยาห์ก็ไม่ได้จดจ่อที่พวกเขา อิสยาห์บอกว่า มันคือพวกเราเองที่ทำบาปต่อไป เราคือผู้ที่เป็นมลทิน พระเจ้าได้ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากเรา ดังนั้นเขาจึงร้องทูลพระเจ้าพระบิดาของเรา พระผู้ทรงสร้างและทรงเป็นช่างปั้น ให้แหวกม่านระหว่างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินแล้วรีบเสด็จลงมาเพื่อปลดปล่อยประชากรของพระองค์ คุณผู้ฟังครับเราทั้งหลายเชื่อว่าพระเจ้าทรงรับฟังคำร้องทูลคำร้องทุกข์ของอิสยาห์และของเราทั้งหลายแต่วันเวลาของพระเจ้านั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์วิธีการของพระองค์ไม่เหมือนวิธีการหรือวิถีของเราทั้งหลายเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและรอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับดังนั้นขอให้บทเรียนที่เราทั้งหลายได้เรียนรู้ร่วมกันวันนี้ว่าเราคิดอย่างหนึ่งแต่พระเจ้ามีพระประสงค์อย่างหนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์หน้าที่ของเราไม่ได้โทษคนอื่นที่เป็นต้นเหตุของปัญหาแต่ให้เรามองดูที่ตัวเราว่าเป็นเพราะเราทำผิดทำบาปเป็นเพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้านั่นเองเราจึงไม่ได้รับการอวยพรนะครับขอให้พระคำของพระเจ้าวันนี้เป็นพรสำหรับเราทั้งหลายทุกๆคนนะครับและผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรปกป้องคุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธาราพลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรักแห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้งช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู